สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ลุงก็จะพามาพบกับคันนี้เลยนะคะ คันนี้ก็แต่งเบาๆนะคะ แล้วก็ฟิล์มไม่ได้ติดนะคะ คันนี้ลูกค้าเดี๋ยวเอาไปติดเขียวใสเองบอกประมาณนั้นนะก็จะเป็นแบบสไตล์วัยรุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันให้แทนนะคะ อันนี้ก็เซลล์ใจดีค่ะ ก็ลูกค้าไม่เอาของแถมก็จะทำส่วนลดให้นะคะ มาค่ะด้านหน้าเลยนะคะ โปรคันนี้ค่ะจะเป็นโปรชุดแต่งนะคะ ในรุ่นนะคะOpen Cab นะคะ XL Plus นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 79,000 บาทค่ะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ เป็นยังไงคะ ถูกใจแล้วเนาะ มองแวบแรก สีน้ำเงินคือขายดีมากๆเลยนะคะ คือในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ รถราคานี้นะคะ แล้วก็การแต่งแบบนี้ค่ะ สีน้ำเงิน สีดำ สีขาวขายดีมาก เดี๋ยวคันนี้ลุงจะให้ดูในตัวห้องเครื่องนะคะ เพราะว่ารีวิวรอบคันไปหลายคันแล้ว เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ตัวฝากระโปรงหน้าจะเปิดฝั่งผู้โดยสารนะคะ เวลาเปิดก็คว่ำมือลงนะคะ แล้วก็มันจะมีเกลียวตรงนี้ค่ะ ดันขึ้นไปนะคะ ตรงนี้แนะนำให้ลูกค้านะคะ ใส่เป็นตัวโช้คเข้ามาเพิ่มนะคะ ก็ของเราถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเป็นเสาแบบนี้ให้นะคะ เปิดง่ายมากค่ะ อย่างที่ลุงบอกนะคะ เปิดฝากระโปรงเปิดปลดล็อกตรงด้านฝั่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็คว่ำมือลงค่ะ แล้วก็จะเจออันนี้พอดีเลยค่ะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็เกี่ยวออกมานะคะอ่ะมาดูนะคะ เริ่มจากแบตเตอรี่เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะให้มาเฉพาะถ้าเป็นรถกระบะนะคะ จะให้มาเป็น AGM เนี่ยจะเป็นเฉพาะ Ford เท่านั้นนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่นี่ เขาเรียกอะไรนะความ แรงความเขาเรียกอะไรความคุ้มค่าความที่เขาแบบว่าใช้ในรถแข่งรถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็คือตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ สามารถนะคะใส่แบตเตอรี่สำรอง มีลูกค้าใน YouTube ทักเข้ามาถามนะคะว่าที่แบตเตอรี่สำรองนะคะใส่ยังไงใส่ที่ไหนแล้วก็ยัง มีตัวรองรับไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าศูนย์เลยค่ะ เข้าศูนย์นะคะ เขาจะเว้นช่องตำแหน่งไว้ให้นะคะ โซนประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนไอตัวที่ เสริมนะคะที่แบบว่าวางแบตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทางศูนย์นะคะเขาจะจัดการให้เองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เข้ามาที่โชว์รูมนะคะ แล้วติดต่อใส่แบตเตอรี่สำรองเพิ่มนะคะ ส่วนไอตัวตรงนี้ค่ะที่เราเห็นเป็นพวกหล่อเย็นนะคะเขาจะแยกส่วนมาอยู่ฝั่งซ้ายมือแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ตัว โซนเขาเรียกนะของเหลวนะคะกับพวกฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นแบบโซนแบบเครื่องตัวเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แอร์วางห่างกันทำให้แอร์เย็นไวเย็นฉ่ำนะคะ ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ จะเขาเรียกขึ้นสถิติเลยแอร์ของรถ Ford จะเย็นมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนะคะ ก็จะเป็นทั่วไปเลยค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นที่ ฉีดปัดน้ำฝนนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องหล่อเย็นทั้งหมดนะคะน้ำมันเบรกนะคะน้ำมันเกียร์นะคะมีทั้งหมดเลยเนาะส่วนตัวนี้จะเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะคะตัวเขาเรียกอะไรนะตัวเครื่องยนต์นะคะที่เขาวางเนี่ยค่ะสังเกตดูนะคะเขาจะวางห่างกันมากๆเลย นะคะทำให้การระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ ไวแล้วก็ดีมากๆในการวิ่งแบบระยะไกลเนาะนี้เดี๋ยวปิดให้ดูเลยนะคะ บางทีลูกค้าแบบมีข้อมูลเยอะกว่าลุงอีกนะ เวลาปิดก็ปล่อยลงมาได้เลยนะคะ เป็นยังไงคะอันนี้ตัวเครื่องยนต์ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราเริ่มจากไฟด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้คือตัว XL Plus หรือว่าตัวเริ่มต้นในแคปยกสูงนั่นเองนะคะตัวไฟหน้ายังเป็นไฟฮาโลเจนนะคะแล้วก็ไฟ daytime ยังไม่มีมาให้นะคะแต่สิ่งที่เราจะได้ไปนะคะก็คือเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่นะคะแล้วก็ไฟแบบนี้เลยนะคะไฟตัดหมอกด้านล่างลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะคันนี้ลูกค้านะคะเป็นวัยรุ่นนะคะน่าจะเอาไป แต่งแต่ว่าด้วยงบประมาณที่จำกัดนะคะลูกค้าเลยขอเป็นส่วนลดแล้วก็แต่งเบาๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอาไปแต่งเอง ประมาณนั้นนะคะตัวนี้ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามาค่ะอันนี้แถมให้นะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้าด้วยกระจังหน้าค่ะจะเป็นฟอนต์ FORD สีแดงแป๊ดแบบนี้เลยนะคะตัดกับสีตัวรถมากเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเห็นเป็นไฟ LED ตรงนี้3จุดใช้งานได้จริงๆเลยค่ะ รังผึ้งค่ะมีมาให้ทุกคันตรงนี้จำเป็นต้องมีนะคะเพราะว่า จะปล่อยโล่งๆไม่ได้นะคะมันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะไม่สวยเนาะตัวด้านในค่ะจะเป็นช่องตะแกรงนะคะระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องอย่างที่ลุงบอกไปนะคะตัวนี้เวลาเราขับระยะไกลนะคะทำให้สมรรถนะการขับขี่การระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องดีมากๆเลยนั่นเองนะคะตกแต่งเพื่อความสวยงามเข้ามาก็คือใส่กระจังเข้ามานะคะกระจังเดิมนะคะจะถอดออกไปให้นะคะไว้ท้ายรถเลยนะคะแล้วก็ช่องด้านล่างค่ะเป็นช่องระบายความร้อนนะคะจากนี่นะคะอินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองนะคะตกแต่งนะคะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะคะด้านล่างก็จะมีห่วงลากจูงให้นะคะฝั่งนู้นนะฝั่งห้องฝั่งผู้โดยสารนะคะแล้วก็นี่ค่ะสีดำๆตรงนี้นะคะการโคลนดีดนะคะหรือว่าหินดีดขึ้นไปตัวกระจกนั่นเองนะคะ มาค่ะ คันนี้นะคะจริงๆอ่ะลุง มีโปรให้หลายแบบเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ลูกค้าบอกว่าอย่างที่ลุงบอกอะค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นยาง AT ขอบ 16 นะคะซึ่งขอบ16 นี่คือเป็นถ้าเป็นตัวเดิมอะค่ะตัวรถนะคะจะเป็นขอบ 17 นะคะ ตัวนี้ก็ใส่มานะคะเป็นลายดอกไม้นะคะฮอฟแบบนี้เลย AT ก็คือสามารถยางแฮนด์คุกนะคะสามารถวิ่งได้ทุกท้องถนนเลยค่ะใส่ซุ้มล้อเข้ามาขนาด6นิ้วปักหมุดด้วยนะคะช่วงล่างก็เป็น twin tube นะคะเป็น เขาเรียกอะไรนะปีกนกอิสระแบบ2ชั้นนะคะเสริมเหล็กกันโคลงมาให้ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ยางนะคะไปไหนละ265ค่ะทับ70นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ18ใส่ได้ค่ะถ้าเป็นยาง18ไอ้แม็กขอบ18ยังใส่ได้นะคะแบบไม่ต้องยกนะแต่ถ้า20ขึ้นไปปุ๊บนะคะลุงแนะนำให้ใส่ปีกนกนะคะแล้วก็เสริม ลูกหมากนะคะหรือว่าถ้ายก2นิ้วด้วยก็แนะนำปีกนกต้องใส่นะคะปรับองศานะคะแล้วก็ช่วงล่างนะคะให้มันขับดีนะคะเพราะว่าการรองรับน้ำหนักหรือว่าปีกนกตรงนี้ค่ะด้านล่างตรงนี้ค่ะเวลาเราใส่แม็กและยางหรือว่า มีการเปลี่ยนช่วงล่างค่ะควรเปลี่ยนมากๆนะคะปรับองศาเนาะมาค่ะมาด้านนี้เลย ด้านข้างจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะก็จะตกแต่งเบาๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะตรงกระจกค่ะกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะอย่างที่บอกไปนะคะคุ้มค่าคุ้มราคามากในราคารถ 79,000 บาทนะคะ มาบันไดเลยค่ะยุงเยอะมาก <laughs> บันไดค่ะมาจากโรงงานเลยนะนี้ก็เหยียบถนัดเท้านะคะเขาทำมาให้แบบแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะคะไม่ได้หล่ออย่างเดียวนะเบ้ามือจับใส่มาให้เรียบร้อยค่ะส่วนราวหลังคาติดตั้งเพิ่มนะคะ กันสาดไม่ใส่ลูกค้าบอกว่าใส่กันสาดแล้วกลัวเสียงดังก็ไม่ต้องใส่ได้เลยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ อ่ะตัวนี้ตัวไฮไลท์เลยนะคะตัว roll bar นะคะหรือว่า sport bar GT Outlander ค่ะเป็นเหล็กนะคะยาวถึงเกือบท้ายแล้วกันนะคะกลางๆรถนะคะก็คือแขนยาว ติดทีเดียวก็คือจบเลยนะคะใช้งานได้จริงๆแล้วก็ฝาถังน้ำมันค่ะใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะคะเติม B7 ได้ค่ะ ด้านหลังก็ตกแต่งเหมือนกันเลยนะคะซุ้มล้อ6นิ้วเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะซูมเข้าไปดูนิดนึงนะคะจะเห็นถ้ามองเข้าไปเราจะเห็นตรงแชสซีนะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะ ของ Ford นะคะช่วงล่างสมรรถนะการขับขี่เขาดีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบนะคะABS EBD นะคะทุกอย่างนะคะขึ้นทางลาดชันอะไรพวกนี้เขาก็จะมีให้นะคะการรถพลิกคว่ำนะคะ ROM อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นภาษาที่บางทีลูกค้าอาจจะไม่ค่อยชินนะคะแต่ว่าเซลล์เขาจะฟังจนชินแล้วนะคะ ระบบช่วงล่างหรือว่าระบบความปลอดภัยให้มาเต็มนะคะแล้วก็ที่ให้มาอีกก็คือกันชนท้ายค่ะอันนี้เดิมๆไม่มีกันชนมาให้นะคะลูกค้าสามารถใส่เพิ่มเติมนะคะเป็นของ Outlander ก็ได้ค่ะของ Hammer ก็ได้คันนี้ก็ใส่มาเป็นของ Outlander นั่นเองนะคะพร้อมกับห่วงลากจูงตรงนี้ค่ะ2ห่วงนะคะลากได้ถึง3ตันเลยทีเดียวนะคะแขนยาวมาถึงด้านข้าง แล้วก็ฝาท้ายค่ะเป็นแบบ ไม่ใช่ผ่อนแรงนะคะตรงนี้ก็จะปั๊ม Ranger ลงไปนะคะแล้วก็ใส่โลโก้ตัวใหญ่ๆมานะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3คันนี้ยังไม่ได้ติดโช้คนะคะแล้วก็ฝาท้ายผ่อนแรงไม่ได้ติดมานะคะ liner ก็ยังเนาะก็คือบอกตรงๆเลยก็คือคันนี้ยังไม่ 100% พอแต่งปุ๊บก็มาอัปเดตให้ลูกค้าก็เลยทำเป็นคลิปลงไปเลยนะคะทีเดียวเลยลง YouTube แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกทีนะคะ liner แถมให้ค่ะแต่ฟิล์มไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันโหยุงเยอะมากเลยอะ มาตัวนี้เลยนะคะ ด้านหลังเนาะ มีเบาะแคปให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้จะมีน่าจะมีทำเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวลองรอทีเดียวเลยนะคะ ใส่เบาะหนังด้วยเนาะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากได้เป็นตัว ออโต้ต้องเป็นตัว XLS นะคะพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จับถนัดมือกุญแจจะเป็นรีโมทแบบนี้เลยนะคะ กดขึ้นมานะคะ มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ตัวนี้หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ ภาพสีภาษาไทยนะคะ ใช้งานง่ายๆมากนะคะ แบบดิจิตอลด้วยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ปรับได้นะคะดึงขึ้นนะคะ ดึงออกมากดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ปรับได้แล้วแต่สรีระของเราหรือว่าแบบ ความถนัดนะคะที่เราใช้นะคะแล้วฝั่งขวามือก็จะเป็นนี่นะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ นี่ก็จะเป็นนี่เดี๋ยวนะ กดขึ้นกดลงเนาะกด นะคะ ก็จะเลื่อนตามตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีลูกศรมี back มีให้หมดเลยนะคะ เกจน้ำมันนะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะ 10.1 นิ้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้แยกแอร์แบบไอ้นี่นะคะ ก็จะเป็นฝั่งซ้ายเป็นแอร์นะคะ ฝั่งนี้เป็นพัดลมนะคะ นี่ก็เป็น volume นะคะ ไฟฉุกเฉินค่ะ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะเป็น 6 speed แบบนี้ แล้วก็ช่องเสียบอยู่ตรงนี้นะคะ 2 ช่องเลยนะคะ ที่วางแก้ว แล้วก็เบรกมือค่ะ เป็นแบบคันโยกแบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้าตกแต่งเป็นสีเทา สีดำๆดีกว่า สีเทาตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็นิดนึง ตรงนี้เป็นเทาแบบเทาแลมโบอะค่ะ แผงไฟนะคะ ก็เป็นไฟหน้าอัตโนมัตินั่นเองเนาะ อุ้ย ไปค่ะ ถ้าในรถรุ่น700,000 กับ 9,000 บาท ถ้าเทียบกันตามท้องตลาดเลยนะคะ ของเรานะคะ ทั้งบรรทุกหนักได้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ด้านหลังกระบะเรากว้างที่สุดนะคะ แล้วก็มีความลึกนะคะ แล้วก็ความคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไม่ว่าเราจะวิ่งระยะไกลนะคะ เราก็ปลอดภัยด้วยสมรรถนะการขับขี่การทรงตัวของเขานะคะ แล้วก็เวลาเราบรรทุกหนักนะคะ ด้านหลังก็จะมีแหนบนะคะที่เสริมมาให้แบบเรียงเส้นมา4เส้นนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าบรรทุกหนักจริงๆนะคะ ไปเปลี่ยนไปเสริมแหนบเพิ่มนะคะ ส่วนโปรโมชั่นค่ะดีมากๆเลยนะคะ ถ้า XL Plus ตอนนี้มีส่วนลดมากสุดถึง 100,000 บาทนะคะ แต่ว่ามีเงื่อนไขให้เนาะหรือลูกค้าจะรับเป็นแบบแต่งก็ได้ค่ะ หรือว่าดาวเริ่มต้นนะคะ 10% นะคะ ผ่อนสูงสุด 84 งวดเลยค่ะ ยังไงลุงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ